ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็สิพามา เบิง สิถ่ายทำการ ปลูกผักหวาน ว่าผักหวานป่านะครับซึ่ง ผมก็ได้มีการ เพาะเมล็ดมาตั้งแต่วันที่สอง เดือน มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มื้อนี้ครับก็เป็นวันที่ ตรงกับวันที่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นมือเอาผักหวานที่เพาะเมล็ดไว้มาปลูกครับ หากก็จะมีความยาว ข้อมือหนึ่งแน่สองข้อมือแน่ ปะปนกันไปนะครับอันนี้แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ แต่ละเม็ดนะครับอันนี้สิพา ย่างเบิ่งครับอันนี้ ผมจะปลูก สายป่า สายเขตแดนของ ที่หน้านะครับ ผมก็สิพาย่างเบิ่งนะครับอันนี้พี่น้อง เป็นการปลูก ก็ ใส่ขวดพลาสติก มาครอบนะครับกันไก่เคียซึ่ง พี่น้องข้างเคียงก็เลี้ยงไก่หลายนะครับก็มาเคีย กินแมลงอยู่ในแปลง แต่ว่าเฮ็ดไว้ถ้าบ่ครอบไว้ก็คงสิ ถูกไก่เคีย ตายถิ่ม อันนี้ก็ บ่ว่าจะเป็นหรือคนมาเหยียบมาย่ำนะครับเวลาเฮ็ดธรรมชาติเฮ็ดป่าออก ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับป่าแถวนี้ พี่น้องปองไปก็สิมาเก็บเห็ด สามารถมาเหยียบมาย่ำ ต้นผักหวาน ที่เพาะไว้ได้นะครับ นี่ผมเพาะไว้ประมาณสองร้อยกว่าต้นสองร้อยกว่ากลุ่มนะครับ ในพื้นที่ หน้าแปลงนี้แปดไร่ ผมก็ได้ เซาทำนานะครับ มา ปฏิรูปแปลง หน้าแปลงให้ พื้นนี้ เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสาน มีการปลูกเบิดทุกอย่างที่ เป็นอาหารการกินตั้งแต่บักพร้าวครับบักพร้าวนี่ปลูกมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ปีนี้ก็ถมว่า สามสี่เมตรแล้วครับตอนนี้ นี่ผมสิพาย่างส้ม สิเพาะผักหวานไปนะครับ พาพี่น้องเบิ่ง นี่ฮอด แนวขั้นแดนป่านะครับ